เมื่ออายุย่างเข้า 40 แล้ว เริ่มมีสายตายาวควรใช้แว่นแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ แบบแรกเลยนะครับ เราเรียกว่า Single Lens ก็จะเป็นเลนส์ที่มองชัด 1 ระยะนะครับ ก็ปกติแล้วก็จะเป็นชัดระยะมือถือระยะอ่านหนังสือ ประมาณสัก 40-50 เซนติเมตรแว่นตัวนี้ก็จะมองชัดที่ระยะนี้เลย เมื่อเราเงยหน้าขึ้นมาภาพก็จะมัวนะครับ เราต้องถอดแว่นนะครับ หรือว่ามองลอดแว่นแบบนี้นะครับ เป็นแว่นแบบแรกใช้งานง่ายครับ แต่ว่าอย่าใช้งานผิดประเภทจะมึนหัวง่ายด้วยเช่นกัน แว่นแบบที่2ครับ เราจะเคยเห็น ผู้สูงอายุเริ่มใช้กันนะครับ จะเป็นแว่นที่มันมีขีดนะครับ หรือว่าเป็นครึ่งวงกลม ก็จะมีรอยชัดเจน เลนส์ด้านบนเนี่ยเอาไว้มองไกลๆ เหลือบตาลงล่างผ่านขีดก็จะมองใกล้อ่านหนังสือได้ ระยะเดิมครับ 40-50 เซนนะครับ และเลนส์แบบที่ 3 จะเป็นเลนส์สมัยใหม่ เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแล้ว เราเรียกมันว่า Progressive มีหลายรุ่นนะครับ หลายยี่ห้อ Progressive ก็จะเป็นเลนส์ที่มองไกลได้ มองระยะคอมพิวเตอร์ก็ได้ มองระยะใกล้ก็ได้ ทั้งตัวเลนส์เลยเนี่ยนะครับ ไม่มีรอย ใส่ง่าย อยู่ที่ว่าเราได้รับการ ฝึกสอนหรือว่าแนะนำการใช้งานยังไงบ้าง ร้านแว่นตา The Lens ครับ เรามีนักทัศนมาตรคอยแนะนำการใช้งานเลนส์ Progressive ครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เรามีให้ทดลองก่อนซื้อด้วย เพราะร้านแว่นไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ The Lens เราเน้นคุณภาพเสมอ ขอบคุณครับ